ใส่เจ้าว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว ใส่เจ้าว่าสิฮักเดียวแค่อ้าย ใส่เจ้าว่า อ้ายงอนอีหล่าง้อมาแล้ว ผมงอนหยังผมบ่ได้งอน น้องเขตกับน้องปิยฉัตรร้องเพลงคู่กันน่ารักดูแล้วฟินมากค่ะอ๋อขอบคุณครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่นะครับผมเป็นซิงเกิลคู่ ของผมกับปิยฉัตรนะครับผม รับรองว่าเศร้าโอ้ไม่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 ใช่เศร้าสิรับรองว่าทุกคนจะต้องถูกใจ แน่นอนหรือเปล่า <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะมี ซิงเกิลใหม่มา รอฟังกันด้วยนะครับ แผลเป็นที่แขนโดนอะไรมาโอ้โห แต่แน่นอนขี้ดื้อคืออย่างเลยแผลเป็นเต็มตัวจริงๆนะ ดูสิอ่ะ อยู่ใดอ่ะมือก็มี แขนนี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้มึนอีหลีแต่น้อยนะ มึนคักมึนแน่ เซฟไลน์ด้วยนะห้ามลบนะ เออบ่ต้องรอให้ถึงดอกเนาะเขตซื้อรถท่องนั้นเออซื้อไว้ถาเขารถ พี่เหี่ยวจังได๋ข่อยก็ฮอดคือเก่าล่ะข่อยสิเอาให้ฮอดใช้ได้ไหมเจ้าซื้อไว้ถารถตอนทองมันยังบ่แพงเลยนะ <laughs> เดี๋ยวราคาพุ่งขึ้นอีกเด้นี่เดี๋ยวจักหน่อยราคาทองพุ่งขึ้นอีกขึ้นเด้เจ้าแฮ่งสิเบิดหลายกว่าเก่าเด้ มื้อใดสิได้เห็นงานเพลงที่ใส่เสื้อคู่ครับอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้บ่ไกลดอก รอฟังรอฟังขอบคุณครับผม เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่น้อ ยี่ห้ออิหยัง ใส่เสื้อคู่พาสาวไปกินชาบูเขา มีแต่เขาสิว่าอ้วนนี่แหล้ว ผมกินมันบ่เป็นหยังเดะผมกินแล้วมันบ่ขึ้นจักเทื่อผมกินแล้วมันบ่อ้วนนะ เคยเคยไหมทำสถิติกินชาบูกับเนื้อย่างสิบเท่าไหร่วะ สิบสิบสี่สิบห้ามื้อติดนี่ล่ะบักนี่ล่ะเฮ็ดบักนั่งอยู่นี่ <laughs> กินคักกินแน่อีหลีเดะสิบห้าวันติด ใหญ่แล้วก็มึนแม่นครับตอนนี้ก็ยังมึนอยู่ สวัสดีครับพี่เขตสวัสดีครับผม ฝันดีค่ะเอามาไปนอนเร็วแท้อ่ะฝันฝันดีครับผม มันเร็วหรือว่าผมบ่ได้เบิ่งนาฬิกาว่ามันจักทุ่มแล้ววะ บอกแม่เด้อหลาสิไปขอ พันนะพันนะ เพลงคู่น่าจะได้หลายล้านวิวรอรอฟินโอ้ขอบคุณครับผม รอรอปั่นวิวช่วยด้วยนะครับ ตั้งใจทำครับผมตั้งใจทำซิงเกิลนี้มากๆ ปาสะอ่อนเสียงพะ สุกหลังใส่จักบาทเด้อนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปไสก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แหน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าโอโอละนอ คันซั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะด้อกะเดี้ย ชอบน้องเขตเด้อขอบคุณครับผมสวัสดีครับอ้ายเขตสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะมาช้าแต่มานะ <laughs> สวัสดีครับผม บ่เคยกลัวเด้ล่ะพะนะ ตอนไปกินตำบักหุ่งเธอเป็นหยังเขตคือบิดหน้าบิดหลัง เป็นหยังผมเป็นหยังผมบ่ได้เป็นหยังเดะล่ะ ผู้ใดว่าผมเป็นหยังบ่มีดอก หาเว้าหลาย พี่เขตร้องเพลงนางเอยให้ฟังหน่อยค่ะเพลงอันนางเอย ฝากเพลงนี้ลมโชยต่อยนางขอให้ใจบางบางของอ้ายพองโต ของน้องมันบ่ของน้องพองโตเปิดรับอ้ายเข้าไปในใจเป็นอ้ายได้ไหมเป็นอ้ายได้บ่ แบบนี้บ่ แม่นเพลงนี้บ่ น้ำมันพราย คนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพรายความโสดจะวอดวายถ้าเจอน้ำมันพรายของฉันจบ สวัสดีครับน้องหล้าคืออารมณ์ดีแท้น้อ ธรรมดาผมก็อารมณ์ดีเป็นธรรมดาผมผมก็อารมณ์ดีทุกวันนะครับผมอารมณ์ดีทุกวัน ร้องบ่อยากคิดฮอดแหน่ ให้ไปเฮ็ดร้านใด อยากเปลี่ยนหัวใจให้เป็นนาฬิกา ย่างไปเรื่อยเรื่อยบ่ต้องวนกลับมาให้คิดฮอด ให้ไปซ่อมร้านใด อยากซ่อมใจให้มันกลับคืนมา บ่อยากอยู่หม้องนี้บ่อยากเสียเวลาบ่อยากเสียน้ำตา เพราะว่าคิดฮอด ใส่เสื้อไซส์อะไรคะโอ้ผมใส่เสื้อไซส์ เอ็ม ครับผม เคยเจอตัวจริงน่ารักมากไม่ยิงเลยโอ้เจอตัวจริงผมทุกคนจะรู้เลยว่าผมเป็นบ้านะครับผมในไลฟ์สดเป็นบ้ารู้สึกว่าเป็นบ้าใช่ไหมครับเจอตัวจริงก็จะรู้สึกว่าเป็นบ้าเหมือนเดิม เห็นเห็นพี่เห็นอาการออกคักพะนะ โอ้ยน่ารักขอบคุณครับผม กำลังจะไปนอนเห็นพี่เขตไลฟ์ไม่นอนเลยค่ะ <laughs> นนอนก็ได้นะ <laughs> พรุ่งนี้มีเรียนใช่ไหม อย่าให้มันกระทบการเรียนเด้อ เดี๋ยว คุณครูสิมาว่าอ้ายเดะ ญ้อนมึงไปเบิ่งบักผีบ้านั่นล่ะเพิ่นเลาสิมาว่าอ้ายเดะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ชอบเพลงอีหล่าเอ้ย อยากบอกฮักว่าข้อยฮักเจ้าคงบ่มีโอกาสเว้าในยามเช้าตื่นมาบ่มีเจ้าแล้ว จบ กินตำบักหุ่งมาอารมณ์ดีเลย ไม่ผมอารมณ์ดีทุกวัน ฝากบอกปิยฉัตรแหน่ว่าคิดฮอด เอ้าคือบ่ไปบอกน้องครับผม ฝากฝากฝากไปบอกฝากฝากผมบอกบอกเลยว่าให้ผมบอก รู้จักเพลงโชคดีเด้อบ่เท่าใดก่อนเท่าใดก่อน มาดราคามาดูสิร้องให้ฟัง เคยฟังเพลงบักฮูขี้บ่ ผมจำบ่ได้แหมรู้แต่ว่าเน็กเน็กมันร้องไว้ดี แต่จำบ่ได้ว่ามันร้องจั่งใดแล้ว บ้าก็ฮัก ฝันดีนะคะ ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ โอ้ขอบคุณครับ แฟนเล่นแฟน ยังบ่มีแฟนเล่นแฟน ยังบ่มีคนควงแขน หากมั่นใจมันเลยไม่แรงอ้ายสิแต่งมื้ออื่น ยังบ่มีแฟนเล่นแฟน ยังบ่มีเจ้าของ หากมั่นใจอยากมาแกดองบ่แม่นหากมั่นใจสิมาแกดอง อยากเป็นเจ้าของ หัวใจก็พร้อมเพลีย บอกฝันดีน้องหน่อยค่ะพี่เขตฝันดีนะครับผมน้องทิวาพรใช่ไหมครับผม นานแค่นานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทำงาน จนเกือบลืมไปเหมือนกัน ว่าการคิดถึงใครมันเป็นอย่างไร จบครับผมคือเธอใช่ไหม หัวซา หัวซา ผมสิบอกว่าหัวซามันแปลว่าจั่งใดล่ะ สนใจประมาณแบบสนใจอะไรประมาณนี้ครับ เธอไม่หัวซาเราก็แสดงประมาณว่าเธอไม่สนใจเราประมาณนี้ ครับผม อยากฟังเขตอันตราย เอ้ย ขีดอันตรายพะนะเพิ่นว่า กว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทางมันมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมา จั่งรักษาชีวิตมาได้ รอดแบบทุรนทุราย โหโห ขีดอันตราย อ้ายขีดพี่เอ็มมาเด้อครับผม ร้องพรหมจรรย์ให้นะครับ <laughs> มันร้องจั่งใดพรหมจรรย์บัดนี้ <laughs> ผมคือบ่เคยได้ยิน ร้องเพลงคู่ให้ฟังหน่อยค่ะ พ้อกันแล้ว แล้วบ่อยากให้จากกันไป บ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมั่นที่สองเรามี พ้อกันแล้ว ขอให้อยู่จากมื้อนี้ไป ฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร จักคนอิหยังมาเป็นตาฮักแท้น้อ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ เท่ๆ พู้นดิ จักเท่หรือบ่เท่ บอกว่าเท่แล้วบักอัน ทรงผมมันบ่เท่แหม นี่ล่ะ โอ้ สุดยอดละ ขอเพลง แปลว่าฮักแหน่ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา เออ ผมร้อง <laughs> แล้วร้องไว้ดีโพดบ่กล้าร้องเพลงเลาหลายปานใด พี่ตรีชัยณรงค์นะครับผม พี่ชายอีกคน อ้ายเขตคนอุดรแม่นบ่ครับ แม่นครับผม ผมคนอุดรครับผม โอ๊ยน้อทรงผม โอ๊ย ผมก็ผีบ้าผีบอ ผมก็เฮ็ดทรงบ้าบ้าบอบอของผมไปล่ะครับ ขอหาอีหล่าตอนไลฟ์สดแหน่ โอ้ น้องนอนแล้วมั้งครับ น้องกลับบ้านว่าหั้น น้องอ่านหนังสือ น้องมีสอบ หน้าขาวใสดีนะน้องเขต ขอให้งานหลายๆปังๆเด้อเชียร์ตลอด ขอบคุณครับผม ใจสารภาพร้องให้ฟังแหน่ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิน ไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปจากกัน อยู่อำเภอใดครับ หมายถึงว่าอยู่อุดรบ่ครับ อยู่อุดรผมอยู่อำเภอน้ำโสมครับผม อย่ายักคิ้วหลายแพ้พะนะ แพ้หยัง พี่เขตพูดใต้สักประโยค พี่นิวสอนพูดใต้บ้างไหม มาซ่อนพูดใต้พูดไม่เป็น <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่พูดได้ไม่เป็นนี่ พี่พูดได้ไม่เป็นเลย สวัสดีครับพี่เขตสวัสดีครับผม อากาศเริ่มหนาวแล้วนะใช่ใช่ครับผมอากาศเริ่มหนาวแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าผมจะอาบน้ำดีไหม <laughs> ผมถามไม่ผมถามทุกคนนะผมควรจะอาบน้ำดีไหม <laughs> อากาศเริ่มหนาวแล้วนะ มื้อนี้ตอนน้องง้อเขินอีหลีแม่นบ่ง้อหยังผมบ่ได้เครียดให้น้องเดะล่ะ สวัสดีค่ะน้องเคสวัสดีครับน้องเคสวัสดีครับคุณแม่ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉันก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร หนาวอยู่ไสน้อหนาวครับหนาวอยู่อยู่ห้องนี่แหละเปิดแอร์ <laughs> เย็นมันเลยหนาว <laughs> ไม่อากาศเริ่มเย็นแล้วจริงๆเขาบอกว่าปีนี้จะหนาวกว่าหลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่บอกปีที่แล้วบ่หนาวเลยปีที่แล้วเออชอบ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 เม้นต์นี้บ่ต้องอาบดอกถ้าใจเราสะอาดอะน้ำไม่อาบก็ได้ว่าซั่น <laughs> คือมาดีแท้ครั้งแรกเลยที่เห็นใส่เสื้อชมพูใส่ขึ้นนะหล่อมากพะนะแต่ผมก็ไม่กล้าใส่เสื้อนี้ออกไปข้างนอกมากนะครับออกไปข้างนอกบ่อยนะครับผมเพราะขนาดผมใส่เสื้อดำใส่เสื้อขาวใส่เสื้อที่แมนขนาดไหนก็ช่างทุกคนจะมองว่าทุกคนจะมีคำถามกลับมาเออใช่ผู้ชายไหมคะใช่ผู้ชายไหมครับอืมข้อยคือเกย์ติ อย่าเอาชีวิต เออ สิเอาชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยไปแลกกับน้ำแค่ขันขันเดียวมันเป็นไปบ่ได้เดะ โอ้ อืม ใช่ครับ คนที่อาบน้ำคือคนที่สกปรกครับผม คนที่สะอาดเขาไม่อาบน้ำกันหรอก ก็สะอาดแล้วจะอาบน้ำทำไม มีแต่คนสกปรกเท่านั้นแหละครับที่อาบน้ำ แจ๋ว อึดเวียกเฮ็ดแท้เนาะ โดนโดนมาไลฟ์เดะ มาเว้ามาฝอยนำข้อยแหน่ อยากถามอิหยังอยากรู้อะไรถามมาได้นะครับผม พี่เขตยิ้มปิดตาให้ดูหน่อย โอเคไหม ร้องได้ทุกแนวเก่งมากค่ะ โอ้ขอบคุณครับผม สั้นก็บ่ต้องอาบดอกจักอาทิตย์ บ่ไงก็มันก็จะมีวันที่รู้สึกว่าตัวเองเอ้ยวันนี้ตัวเราไม่สะอาด ก็ต้องอาบน้ำครับผม แต่ถ้ามันก็จะมีบางวันที่แบบ เฮ้ย วันนี้ทำไมเรารู้สึกว่าตัวเราสะอาดจังวะ เออ วันนั้นผมก็จะไม่อาบน้ำใช่ครับ โอ้โหถามตรงไหมเขตชอบปิยฉัตรไหมจ๊ะอ่ะน้องก็น่ารักครับ น้องน่ารัก น้องน่ารัก น้องเป็นคนที่นิสัยดีครับ นิสัยดี อ่ะ จากนี้ไปก็สิหิวข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปกินหากินข้าวก่อน ผมหิวข้าวอีกแล้ว ขนาดกินตำบักหุ่งมา ขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์ครั้งหน้านะครับผม ไปละ บ๊ายบาย ขอหัวใจรัวๆในก่อนไปนี่อ๋อถ้าเบิ่งหัวใจรัวๆก่อน ก่อนไปนี่ โอเค หัวใจรัวๆมาแล้วไปแล้วนะครับผม